เพื่อนๆที่เป็นแฟนละครเรื่องพรหมลิขิตเคยสงสัยไหมว่าตัวละครสำคัญจะลงเอยอย่างไร
แม่หญิงกาลเกต ไว้จะไปเยี่ยมที่เรือน
คนสัวจังอายมันเอาเลยอาป่าปิงเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปลอหาเสียเหล่า
งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี หก ตัวละครกับจุดจบแบบสวยกับแบบไม่สวยในเรื่องพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาส สองพันยี่สิบสาม แล้วบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยจะลงเอยอย่างไรไปติดตามกัน หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีหรือหลวงสรศักดิ์ หลวงสรศักดิ์เป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ ยี่สิบเก้า แห่งอาณาจักรอยุธยาและเป็นกษัตริย์องค์ที่สองในราชวงศ์บ้านภูหลวงราชวงศ์สุดท้ายของอาณาจักรอยุธยา ซึ่งพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ถึงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ของราชรวมห้าปี ในช่วงสมัยนั้นประชาชนมักเรียกขนานนามว่าพระเจ้าเสือซึ่งเปรียบพระองค์ว่ามีอุปนิสัยโหดร้ายดังเสือแต่พระองค์ยังมีพระปรีชาสามารถในด้านของมวยไทยทรงเป็นผู้คิดค้นท่าแม่ไม้มวยไทยจนทำให้ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดวันที่ หก กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันขึ้นของราชของพระองค์เป็นวันมวยไทยการสวรรคตของพระองค์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด พระชนมายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ไม่มีหลักฐานบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน แต่พระราชพงศาวดีมีระบุไว้ว่าประชวรในช่วงที่พระองค์เสด็จไปสมโภชพระพุทธบาทแล้วกลับมาสวรรคตที่กรุงศรีอยุธยา ซึ่งอ้างอิงจากพระพงศาวดีที่ระบุไว้ว่า
เสด็จขึ้นไปฉลองพระพุทธบาทเจ็ดเวร ทรงพระประชวร เสด็จทรงพระที่นั่งสุวรรณราชนเสด็จลงมาถึงกรุง ขึ้นพระที่นั่งบอนยงกรัญญาสถานได้เจ็ดเวร ประชวรหนักลงแปลงสถานลงมาพระที่นั่งสุริยาอมรินทร์ เพลาเช้าพระชนสองเจ็ดพระวสาเป็นกรมพระราชวังบวนอยู่สิบห้าปีได้เสวยราชสมบัติปีพระชนได้สี่เก้าพระวสาเสด็จสวรรคต
ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วอาการประชวรดังกล่าวสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไข้ป่าเพราะบริเวณจังหวัดสระบุรีสมัยก่อนมีประวัติว่ามีไข้ป่าระบาดและนอกจากนั้นพระเจ้าเสือยังโปรดเสวยน้ำจันทร์หนักมากๆส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วย สอง แม่มะลิ หรือท้าวทองกีบม้า
สุดแล้วแต่ท่าน
อย่าเดินหนีข้าตองกี่มา
ท้าวทองกีบม้าหรือในชื่อภาษาโปรตุเกสคือ มาริยา กิโอมาเดเปีย
Maria Gaiomar de Pinha.
เป็นภรรยาของพญาวิชเยน หรือคอนสแตนตินฟอลคอน ซึ่งเธอมีชื่อเสียงจากการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าห้องเครื่องต้นวิเศษในราชสำนัก ว่ากันว่าได้ประดิษฐ์ขนมไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากขนมโปรตุเกส ยกตัวอย่างเช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองม้วน หม้อแกง จนได้สมญานามว่าราชินีขนมไทย ซึ่งหลังจากที่นางผ่านพ้นชีวิตที่ตกอับที่เราเห็นในละคร ที่โดนขังในคอกม้า ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด รัฐบาลฝรั่งเศสมีมติอนุมัติส่งเงินรายได้ของฟอนคอน ให้กับนางตามที่นางเรียกขอในจดหมายที่นางพยายามส่งให้รัฐบาลฝรั่งเศส สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตของท้าวทองกีบมาก็ได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด โดยพำนับอยู่กับลูกสะใภ้ที่มีชื่อว่าลุยซ่าปัชญา และถึงแก่กรรมในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ในวัย หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ปี ณ กรุงศรีอยุธยา อาณาจักรอยุธยา จบสวยแบบแม่กระเกดได้บอกไว้นั่นเอง
บั้นปลายชีวิตของนางจะเป็นดั่งแสงเทียนที่ใกล้ดับเพราะแรงลม ชีวิตของนางจะรุ่งโรจน์ บางทีอาจจะรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าเมื่อนางเป็นท่านผู้หญิงวิชัยเยนเสียอีก
สาม สมเด็จพระเพทราชา
พวกมึงออกไปให้หมด
สมเด็จพระเพทราชา หรือสมเด็จพระมหาบุรุษ หรือสมเด็จทรงธรรม หรือชื่อเดิมนั้นก็คือทองคำ เป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ ยี่สิบแปด แห่งอาณาจักรอยุธยา และทรงเป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง แย่งชิงราชบัลลังก์จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์องค์ก่อน โดยพระองค์ครองราชย์ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ถึงปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม หรือราวกว่า สิบสี่ ปีกับ สองร้อยสิบ วัน ซึ่งการสวรรคตของพระองค์เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ในครั้งนั้นประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่า
ครั้นถึงเดือนสาม สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงพระประชวรลงได้ประมาณสิบห้าวัน และพระโรคนั้นกำเริบหนักลงจะเสวยพระกยาหารก็ไม่ได้ เกือบใกล้สวรรคตอยู่แล้ว และพระราชวงศานุวงศ์และท้าวข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งหลายก็เข้าไปนอนอยู่ในพระราชวังพร้อมกันสิ้น
และในเพลาคืนนั้นสมเด็จพระเพทราชาก็สวรรคตณที่นั่งบรรยงรัตนนาถในเดือนสี่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ สิริพระชนมายุได้เจ็ดสิบเอ็ดพรรษา และถัดจากนั้นสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีหรือพระเจ้าเสือก็ขึ้นครองราชย์ต่อในปีเดียวกัน สี่ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สามเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ยี่สิบเจ็ดแห่งกรุงศรีอยุธยาและเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สี่และองค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททองเรียกได้ว่าในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์เป็นสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองแบบสุดขีดเนื่องจากทรงได้เจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสในด้านการค้ามีการนำวิทยาการใหม่ๆจากฝรั่งเศสและต่างประเทศเข้ามาที่กรุงศรีอยุธยาเป็นครั้งแรกและในช่วงนั้นก็มีบันทึกเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยามากที่สุด และการสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์ทรงพระประชวรอย่างหนักในเดือนพฤษภาคมปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ไม่สามารถว่าราชการได้ ต่อมาก็สวรรคตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ที่จังหวัดลพบุรี หรือสมัยก่อนเรียกว่าละโว รวมของราชเป็นเวลากว่า สามสิบสอง พรรษา และมีพระชนพรรษากว่า ห้าสิบหก พรรษา ห้า ออกญาโกษาธิบดี หรือปาน
คุณปาน
พุทธเจ้าค่ะ
เจ้าพระยาโกษาธิบดี หรือนามเดิมนั้นก็คือปาน เป็นขุนนางในอาณาจักรอโยธยาในสมัยของพระนารายณ์มหาราช และยังเป็นเอกอัครราชทูตคนสำคัญที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักฝรั่งเศสเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ซึ่งการเสียชีวิตของออกญาโกษาธิบดี เมื่อสิ้นสุดสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระเพทราชาก็ขึ้นของราชย์ต่อมาออกญาโกษาธิบดีก็ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาโกษาธิบดีว่าการพระคลัง ซึ่งก็โดนลงอาญาอยู่บ่อยๆ เนื่องด้วยเป็นที่นิยมแก่ราษฎร มีครั้งหนึ่งพระเพทราชากริ้วเป็นอย่างมาก จึงใช้พระแสงตัดปลายจมูก บ้างก็ว่าตัดจมูกออก เพราะเขาถูกกล่าวหาว่าจงรักภักดีต่อฝรั่งเศสและพระนารายณ์ และสุดท้ายเมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ถูกพระเพทราชาลงโทษอาญา ทั้งภรรยาและอนุภรรยา บุตรสาว บุตรชาย ถูกคุมขัง ทรัพย์สินก็ถูกริบหมด และบางแหล่งข่าวก็ได้บอกมาว่า ออกญาโกษาธิบดีตัดสินใจฆ่าตัวตาย ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อย บางก็ว่าเขาใช้มีดแทงตัวตาย บางก็ว่าเขาถูกลงโทษด้วยการโบยจนเสียชีวิต หก พระปี
และมาต้อง พี่แลดู
พระปีหรือออกพระปี หรือหม่อมปี หรือหม่อมเตี้ย หรือพระปิยะ เป็นพระราชโอรสบุตรบุญธรรมในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ภายหลังได้ถูกสำเร็จโทษโดยพระเพทราชา ในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์ด้วยเหตุผลด้านการเมือง หรือพูดง่ายๆนั้นก็คือ ถูกประหารในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ที่เมืองลพบุรี อาณาจักรอยุธยา หรือเมืองละโว นอกจากตัวละครที่แอดได้กล่าวไปในเรื่องพรหมลิขิตยังแสดงให้เราได้เห็น เจ้าฟ้าเพชร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สามสิบ แห่งกรุงศรีอยุธยา และเจ้าฟ้าพร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สามสิบเอ็ด แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่แข่งแย่งทำศึกสงครามเพื่อบัลลังก์จะเป็นยังไงเพื่อนๆสามารถติดตามต่อได้ในละครเรื่องพรหมลิขิตที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ และแอดก็อินสุดๆ จึงได้ศึกษาตัวละครเหล่านี้แทบทุกตัว อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปแนวนี้ต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอ episode ที่สอง หรืออยากให้ เอส พี วาย เฉลยจุดจบของใคร อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันให้สุดๆได้ล่ะ เผลอๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆอาจจะเป็นคลิปใหม่ของ เอส พี วาย ก็ได้ และเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ